เวลาผัดถั่วฝักยาวแล้วทำไมสุกมั่งไม่สุกมั่งกระดำกระด่างสีไม่สวยนะคะค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะกาญจะมาแบ่งปันวิธีการผัดถั่วฝักยาวให้มีความนุ่มๆเขียวๆสีสวยชวนกินเลยค่ะจะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียวสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะเมนูง่ายๆเมนูบ้านๆนะคะผัดถั่วฝักยาวคั่วไข่คั่วน้ำปลานะคะค่ะวัตถุดิบนะคะวันนี้ค่ะจะเป็นถั่วฝักยาวค่ะหั่นท่อนนะคะนี่เลยล้างทำความสะอาดให้ดีทีเดียวเลยค่ะใช้ไข่ไก่สามฟองค่ะกระเทียมไทยโขลกหยาบๆค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าการมีเทคนิคมีเคล็ดลับอะไรมาแบ่งปันมานำเหนือกันนะคะจ้าไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยจ้า ค่ะวิธีการผัดให้ถั่วฝักยาวนะคะเขามีความนุ่มๆค่ะแล้วก็น่ากินนะคะสุกทุกฝักทุกท่อนค่ะตั้งน้ำร้อนค่ะใส่เกลือค่ะนี่เกลือนะคะนิดหน่อยค่ะใส่ลงไปนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะก็คือน้ำมันพืชค่ะเพื่อนหยดน้ำมันพืชนะคะลงไปสักนิดหน่อย นิดเดียวพอค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะถั่วฝักยาวก็จะมีความแบบ สีสวยสม่ำเสมอกันนะคะ รอค่ะรอให้เขาเดือดขึ้นมาอีกนะคะ โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะเอาไปน็อกน้ำเย็นค่ะเทน้ำร้อนออกน็อกน้ำเย็นนะคะ ค่ะนี่นะคะถั่วฝักยาวค่ะพักสะเด็ดน้ำนะคะน็อกน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วค่ะไข่นะคะนี่ค่ะให้เพื่อนตีไข่ค่ะ ตีเหมือนไข่เจียวแบบนี้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนนำถั่วค่ะใส่ลงไปในไข่แบบนี้เลยค่ะ ทำการ คลุกเคล้ากับไข่อ้าวเตรียมไว้ค่ะในลักษณะแบบนี้ค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการผัดง่ายๆกันนะคะแก๊สเลยจ้าผัดง่ายๆให้น่ากินนะคะใส่น้ำมันค่ะพอประมาณนะคะสำหรับผัดค่ะกระเทียมค่ะใส่ค่ะ ค่ะกระเทียมเหลืองหอมประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเพื่อนใส่ไข่ลงไปเลยค่ะพร้อมถั่วแบบนี้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะการผัดที่ง่ายๆแบบน่ากินนะคะ <laughs> เติมน้ำปลานะคะเพิ่มรสชาติด้วยน้ำปลาค่ะเขาจะได้มีความหอมๆนะคะ อ่า นี่เลยค่ะค่อยๆผัดไปนะคะ บอกเลยค่ะหอมฟินแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าถั่วฝักยาวเขาจะไม่สุกนะคะ ปรุงรสแค่น้ำปลาแล้วก็เพิ่มเติมนะคะน้ำตาลทรายค่ะสักประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ กลิ่นหอมน้ำปลามากเลยจ้า ค่ะทีนี้ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วนะคะอยากจะให้ไข่แบบแห้งๆหรือว่ายังจะแบบว่าแค่พอสุกๆนุ่มๆนะคะนี่เลยค่ะจัดได้ตามชอบเลยจ้าของการนะว่าประมาณนี้กลิ่นหอมดีแล้วนะคะนี่ใช้วิธีการกลับแบบนี้ค่ะ อ้าวน้ำพริกกะปิมาเลยจ้านี่แค่ผัดกับน้ำปลาแค่นี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันเลยจ้า ค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้าถั่วฝักยาวคั่วไข่คั่วน้ำปลานะคะนี่เลยจ้าง่ายๆนะคะถั่วฝักยาวมีความสุกนิ่มตลอดทั้งท่อนจ้านี่ผัดกันแบบเขียวๆแบบนี้เลยค่ะจานง่ายๆแต่น่ากินฟินเวอร์แน่นอนค่ะน้ำพริกกะปิมาค่ะข้าวสวยร้อนๆน้ำปลาพริกมาก็เลิศแล้วจ้าค่ะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะกับข้าวจานง่ายๆจานบ้านๆกันนะคะ